สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกจ้า วันนี้ Weemon Bansuon มาปั่นจักรยานอีกแล้วนะคะ อากาศก็ปานกลางค่ะแดดหมบแดดโม ลมก็แรงเป็นบางช่วงนะคะ มาจุดนี้ เมื่อปีที่แล้วก็ถ่ายค่ะจุดนี้ดอกไม้สีเหลืองสดนะคะ นี่ ที่บ้านวิมลก็มีค่ะแต่ว่าตรงนี้ค่อนข้างที่ว่าจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นก็เลยดูเป็นพุ่มใหญ่หน่อย อดเก็บภาพสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องไม่ได้จ้ะมาจ้า มาชมบรรยากาศด้วยกัน มาชมดอกไม้สวยๆในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย เครื่องไม่ทำงานอีกแล้ว เครื่องออสโมนี่เดาใจลำบากมากเลยบางครั้ง คลิปอาจจะสั่นหรือไม่ชัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็อยากจะออกอยากจะทำคลิป พูดแข่งเสียงรถค่ะ ก็อยากจะทำคลิปให้ออกมาสวยๆทุกคลิปเนาะ แต่ช่วงที่ว่าเริ่มทำทำ YouTube ใหม่ๆก็ ยอมรับว่า แย่มาก <laughs> คลิป แล้วก็ จริงๆ ทำออกมาแต่ละคลิปก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆนะคะที่ว่าจะให้มันนิ่งเนาะถ้าว่าโอสโมไม่ช่วยนี่ รู้สึกว่าจะจะถ่ายได้นิ่งลำบากมากค่ะมาค่ะ Weemon Bansuon จะให้ดูใกล้ๆนะคะดอกไม้ชนิดนี้เหลืองอร่ามเต็มต้นเลยค่ะ ซูมมาไม่ ซูมไม่ได้ก็ต้องเดินเอาแล้วกัน นี่จ้ะ สวยไหมคะ เหลืองทั้งต้นเลยจ้ะ นี่ ชื่อเดี๋ยวค่อยไปดูไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาชื่อติดไปหน้าคลิปไว้ให้ค่ะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ สวยมาก สุดยอด เป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานต่อ ก็อย่างนี้แหละค่ะเมียฝรั่งบ้านๆบ้านๆนะคะบ้านๆจริงๆชอบอยู่กับธรรมชาติค่ะเห็นอะไรสวยๆก็ จะเก็บมาฝาก พ่อแม่พี่น้องให้ได้ชมกัน ถ้าใครชอบธรรมชาติก็ถือว่าโชคดี <laughs> ไปด้วยกันได้ค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วยนะคะทุกท่านเข้ามาก็อย่าลืมกด กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ไปค่ะปั่นจักรยานต่อ เพราะว่า อากาศนี่เอาเอาแน่นอนไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววิมลจะ จะปั่นขึ้นไปนู่นค่ะ บนเขา นู่น ข้างบนนู้นจะมีที่ให้คนวิ่งนะคะ ออกกำลังกายเนาะ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะเห็น เห็นขุมทรัพย์ <laughs> อุ้ยดูแดด แดดออกอุ้ยสดชื่น มีกำลังค่ะ เห็นแดดแล้ว ดูสิ สวยไหมคะ ทุกคนจ๋า ดูสิ เก็บเอาไว้คนเดียวไม่ได้แล้วค่ะ อะไรสวยๆงามๆ ต้องมาแบ่ง มาแบ่งกันเชยชมนะคะ สุดยอด สุดยอดมากเลยจ้ะ สวยสวย สวยจริงๆ บอกถ้ากลับไปอยู่เมืองไทยแล้วไม่คิดถึงสวิตเหรอ คิดถึงค่ะ คิดถึงทั้งสองเนาะ ทั้งเมืองไทย ทั้งสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าลูกๆก็ยังอยู่ที่นี่ด้วย นี่จ้ะ อุ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ย นี่ สวยมาก ดู พุ่ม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  เป็นพุ่ม นี่จ้ะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า คือเขาจะไม่มีใบเลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีแต่ดอก ดอกทั้งนั้นเลย ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน ไปค่ะ ไปปั่นต่อ เออ